เมทัลชีทฝ้าระแนงช่วยคุณได้ เพราะว่าเมทัลชีทอยู่ข้างบนฝ้าระแนงอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวซับเสียงไม่ให้เสียงเนี่ยมันดังได้นะครับ ซึ่งเคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นเคาน์เตอร์ปูน ถ้าวัดจากผนังจนถึงขอบเคาน์เตอร์เนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่2เมตร40 เซนถ้าวัดจากผนังฝั่งนี้นะครับไปถึงผนังฝั่งตัวบ้านนะครับจะมีความยาวประมาณ1เมตร80ถึง2เมตรโดยประมาณ ข้างในตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมีปั๊มน้ำอยู่นะครับผมเปิดยางนิดหนึ่งคุณผู้ชมแป๊บนึงนะนี่จะมีปั๊มน้ำซ่อนอยู่ด้านในตรงนี้เห็นไหมนะครับคุณติดตั้งเนี่ยคุณควรเริ่มตั้งแต่ขอบเคาน์เตอร์ด้านนอกสมมติว่าขอบเคาน์เตอร์ด้านนอกตรงนี้ใช่ไหมคุณก็สตาร์ทเท่ากันเลยขนานกันเลยขนานกันลงมาเลย แล้วคุณก็ไปเก็บเศษข้างใน สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรธสอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านบริทาเนียสายไหมหลังนี้อีกแล้ว สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ เคยถ่ายไปแล้วประมาณสัก 4-5 คลิปได้นะครับ ถ้าใครสนใจโครงการนี้ก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ โครงการนี้เนี่ยเขาชื่อว่าบริทาเนียสายไหมอยู่ตรงถนนสายไหมเลยคุณผู้ชม และในโครงการนี้ก็จะเป็นบ้านทาวน์โฮมแล้วก็จะมีบ้านแฝดบริเวณหลังโครงการด้วยนะครับ เราก็ได้ทั้งบ้านทาวน์โฮมแล้วก็บ้านแฝดนะ ใครอยากดูตัวอย่างในการต่อเติมก็สามารถย้อนไปดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาไปดูห้องครัวหลังบ้าน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่เก็บรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ เป็นยังไงบ้างตามไปดูครับ ก่อนจะไปหลังบ้านนะครับ ตอนนี้มาอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้เป็นหลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนงนะ ซึ่งส่วนมากนะครับ ต้องบอกให้เลยว่าถ้าทำฝ้าระแนงแล้วเนี่ยจะจบเลยก็คือหนึ่งเลยเรื่องของเสียงดังเวลาฝนตกนะครับ จะไม่มีเลยเสียงจะเงียบมากๆ แต่คุณอาจจะได้ยินเสียงจากเพื่อนบ้านข้างเคียง เพราะว่าถ้าใช้เมทัลชีทกันหมดเนี่ย ถ้าเป็นทาวน์โฮมเนี่ยบางทีก็จะหนีกันไม่พ้นเรื่องเสียงเวลาฝนตกเสียงดัง แต่ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยถ้าคุณทำแบบนี้นะคือจบเลย คุณไม่ต้องกังวลเลยว่าเวลานอนอยู่เนี่ยเสียงมันจะตกกระทบแล้วมันจะเสียงดังหรือเปล่านะครับเมทัลชีทฝ้าระแนงช่วยคุณได้ เพราะว่าเมทัลชีทอยู่ข้างบนฝ้าระแนงอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวซับเสียงไม่ให้เสียงเนี่ยมันดังได้นะครับ หน้าบ้านก็ประมาณนี้นะครับ ผมเคยรีวิวหน้าบ้านไปแล้วเนาะถ้ายังไงก็ย้อนไปดูได้นะครับ ซ้ายขวาทำเป็นระแนงบางตานะครับ ฝั่งนี้ก็ต้องบอกให้เลยว่าเป็นระแนงบางตาที่อากาศเนี่ยถ่ายเทได้ แล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัว คุณสามารถนะครับเอาไม้แขวนไปแขวนได้เลยนะครับจะเอาเฟิร์นจะเอาอะไรไปแขวนได้หมดนะครับ เป็นไม้ประดับตรงนี้ทำได้หมดเลยนะ มีทั้งข้อดีแล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับจะพาไปดูบริเวณหลังบ้านที่ต่อเติมห้องครัว 2 สเต็ปไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงตามมาดูครับ ตอนนี้นะครับผมเข้ามาอยู่บริเวณตัวบ้านนะส่วนตัวผมชอบนะครับผมรู้สึกว่าดูอบอุ่นดูแบบ ดูละมุนละมุนเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกให้เลยว่าไม่ได้กว้างจนเกินไปนะครับแต่ก็มันก็สามารถใช้สอยได้เพราะว่าตรงนี้เป็นห้องน้ำแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุหรือห้องอเนกประสงค์นะครับพื้นที่ตรงโถงระเบียงเนี่ยเขาเรียกว่าไม่โถงระเบียงโถงกลางตัวบ้านเนี่ยก็จะถูกจำกัดนิดนึงนะคุณผู้ชมนะแต่ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับพอมาตรงนี้คุณผู้ชมต้องบอกให้เลยว่าทางโครงการเนี่ยไม่ได้ทำเป็นประตูกระจกสไลด์ก็จริงนะครับแต่ทำเป็นประตูบานเดี่ยวซึ่งให้ความแบบโมเดิร์นมากๆเพราะว่าตรงกลางเนี่ยเขาจะให้เป็นกระจกใสนะครับเรามาแอบดูห้องครัวเราได้จากตรงนี้นะตากล้องนี่ดูได้เลยนะ มีเคาน์เตอร์ครัวมีอะไรนะครับก็ต้องบอกให้เลยว่าปัจจุบันนะฮะใครซื้อทาวน์โฮมเนี่ยหนีไม่พ้นกับการต่อเติมนะครับและการต่อเติมเนี่ยมันก็เป็นเสมือนหนึ่งในตัวบ้านของคุณนะครับสมมุติว่าเวลามีแขกมานะครับแขกก็เห็นห้องครัวบอกสวยจังขอเข้าไปดูหน่อยก็เชิญเลยครับตามมาครับผม พอเข้ามาด้านในคุณผู้ชมตรงนี้จะเห็นเป็นห้องครัวแล้วนะครับซึ่งด้านหลังของผมเนี่ยจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวที่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปซึ่งทางบริษัทเราออกแบบมาแบบพอดีพอเหมาะพอเจาะเหมาะกับการใช้งานเป็นอย่างมากเลยคุณผู้ชมซึ่งเคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นเคาน์เตอร์ปูนถ้าวัดจากผนังจนถึงขอบเคาน์เตอร์เนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่2เมตร40 เซนหรือนะครับอีกมุมหนึ่งถ้าวัดจากผนังฝั่งนี้นะครับไปถึงผนังฝั่งตัวบ้านนะครับจะมีความยาวประมาณ1เมตร80ถึง2เมตรโดยประมาณขึ้นอยู่กับว่าตัวบ้านเนี่ยจะมีอุปสรรคอะไรอย่างตรงนี้เขามีช่องชาร์ปเราก็ไม่ต้องทำสุดนะครับเราก็เว้นช่องไว้ได้ส่วนหนึ่งตรงนี้ก็สามารถวางถังขยะเล็กๆได้ด้วยนะครับซึ่งฟังก์ชันการใช้งานของห้องครัวตรงนี้เนี่ยผมจะพามาดูว่าใช้งานยังไงอะไรยังไงส่วน detail ในการก่อสร้างเนี่ยผมอธิบายไปหลายคลิปมากๆเลยคลิปนี้อาจจะเปลี่ยนมุมมองนิดหนึ่งนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่การใช้งานก่อนนะครับต้องบอกว่าห้องนี้เนี่ยด้วยความกว้างที่เราดีไซน์หรือเราออกแบบไว้นะฮะจะมีพื้นที่ในส่วนของการวางเครื่องซักผ้าด้วยตรงนี้นะครับซึ่งในการวางเครื่องซักผ้าเนี่ยคุณสามารถวางเครื่องใหญ่ๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะ10กิโลบวกๆเนี่ยวางได้เลยเพราะว่าพื้นที่เรามีให้เนี่ยประมาณเมตร30ตรงนี้จะเยอะมากๆคุณผู้ชมโอ้ไม่ถึงเมตร30ขออนุญาตประมาณ1เมตร90 40 40 40 4 32 เมตร30ถูกแล้วนะครับวางเครื่องซักผ้าตรงนี้เรามีก๊อกน้ำดีมีท่อน้ำทิ้งให้แล้วก็จะมีปลั๊กไฟให้นะครับสมมติว่าวางเครื่องซักผ้าเหลือนะครับตรงนี้ก็ยังมีที่วางของได้อีกส่วนหนึ่งหรือจะเป็นฟังก์ชันด้านนอกคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าตรงนี้เป็นประตูกระจกสไลด์เมื่อเปิดออกมาเนี่ยนะครับคุณจะเห็นเลยว่าตรงนี้จะเป็นโซนซักล้างนะครับซึ่งโซนซักล้างด้านนอกตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นแบบโป่งนะครับเปิดโล่งเลยเราจะเอาระแนงโป่งเนี่ยนะครับติดตั้งก็คือ2มุมตรงนี้นะครับอากาศจะถ่ายเทตรงนี้ได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเพื่อนบ้านต่อเติมแบบนี้แล้วอันนี้คือเพื่อนบ้านเขาต่อเติมเต็มเลยนะก็คือก่อชิดรั้วเลยตรงนี้ก็ยังมีช่องอากาศจากด้านบนหลังคาระหว่างรอยต่อระหว่างหลังคาเรากับหลังคาลูกค้าเนี่ยนะครับหลังคาเพื่อนบ้านพูดอย่างนี้นะครับจะมีช่องอยู่ประมาณสัก15 เซนได้อากาศก็ยังถ่ายเทตรงนี้ได้ในระดับหนึ่งนะครับหรือจะเป็นมุมนี้ถ้าเพื่อนบ้านไม่ได้ต่อเติมถือว่าโอ้โหโชคดีเลยนะครับอากาศก็จะถ่ายเทตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน หรืออีกในหนึ่งนะครับผมเคยทำแบบทำหลังคามาครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเปิดโล่งแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าอีกครึ่งหนึ่งเปิดโล่งเนี่ยอากาศก็จะถ่ายเทได้แต่ข้อเสียก็คือเวลาฝนตกเนี่ยตรงนี้มันจะเปียกนิดนึงนะครับก็แลกกันไปแล้วกันถ้าใครอยากได้อากาศถ่ายเทดีๆก็ทำหลังคาออกมาสักครึ่งหนึ่งก็สามารถช่วยได้นะครับปั๊มน้ำถังน้ำปัจจุบันนะครับเขามีแบบฟิวชั่นแล้วนะก็คือซ่อนปั๊มน้ำไว้ข้างในแล้วก็มีเก็บน้ำไว้ข้างล่างนะครับฝาตรงนี้เปิดขึ้นไปได้นะครับข้างในตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมี ปั๊มน้ำอยู่นะครับผมเปิดยากนิดนึงคุณผู้ชมแป๊บนึงนะนี่จะมีปั๊มน้ำซ่อนอยู่ด้านในตรงนี้เห็นไหมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะประหยัดพื้นที่แนวราบนะครับซึ่งพื้นที่แนวราบของเราเนี่ยนะครับปกติจะวาง ปั๊มน้ำนะครับมันก็จะเกะกะใช่ไหมแต่ตรงนี้เนี่ยเราเอา ปั๊มน้ำเนี่ยเอาทางน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในเซตเดียวกันแล้วก็เอาเข้ามุมเลยแต่การเข้ามุมเนี่ยผมฝากไว้นะอย่าเอาไปชิดระแนงนะหรืออย่าเอาไปชิดรั้วนะครับให้เว้นอย่างน้อยๆออกมาสัก5 เซนนะครับก็คืออย่าเอาไปชิดนั่นแหละถ้าชิดเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาได้ถ้ารั้วมีปัญหาถ้าถังน้ำมีปัญหามันอาจจะกระทบกันได้นะครับสมมติว่าถังน้ำไปเบียดรั้วหรือรั้วมาเบียดถังน้ำยังไงก็แล้วแต่มีความเสียหายอย่างแน่นอนตรงนี้ฝากเอาไว้นะครับ เรามาด้านในกันต่อนะครับด้านในตรงนี้นะครับอย่างที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นนะฮะฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยเริ่มตั้งแต่ซิงค์ล้างจานเลยคุณผู้ชมซิงค์ล้างจานตรงนี้นะครับผมจะเปิดน้ำให้ดูเปิดน้ำเนี่ยนะครับน้ำจะถูกไหลลงไปที่สะดืออ่างนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตรงนี้ล้างมือล้างจานอะไรได้หมดเลยนะโอเคพอน้ำไหลลงไปด้านล่างเนี่ยเราก็สามารถมาตรวจงานได้ด้วยนะครับว่าด้านล่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาดูด้านล่างกันนะครับซึ่งด้านล่างของเรานะครับต้องบอกให้เลยว่าเราปูกระเบื้องพื้นให้ปูกระเบื้องผนังให้หมดเลยนะครับตรงนี้เนี่ยถ้ามีน้ำรั่วหรืออะไรพวกนี้เราสามารถกวาดน้ำออกมาได้เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยซิงค์ล้างจานของเราเนี่ยถ้าเป็นในราคาแพ็กเกจเนี่ยเราให้สแตนเลส304เลยนะแล้วก็จะใหญ่กว่านี้แต่อันเนี้ยลูกค้า refund ซื้อเองนะครับพอซื้อเองเสร็จเนี่ยมันอาจจะอุปกรณ์อาจจะมาไม่ครบยกตัวอย่างเช่นสะดืออ่างปกติเนี่ยถ้าเป็นในราคาแพ็กเกจของเราเนี่ยเราจะมีสะดืออ่างให้ด้วยก็คือเป็นท่อดักกลิ่นแต่อันนี้มันไม่ได้ดักกลิ่นมันปล่อยลงไปตรงๆเลยนะครับแต่เราก็สามารถติดตั้งให้คุณลูกค้าได้หมดนะครับว่าคุณลูกค้าแบบอยากได้แบบไหนอะไรไงก็ลองถ่ายรูปส่งให้กับ project planner มาก่อนเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีซิงค์ล้างจานที่มาจากประเทศจีนเนี่ยครับแบบแปลกๆเยอะมากแล้วก็ติดตั้งไม่ได้เพราะว่าอุปกรณ์ไม่เหมือนกับที่ประเทศไทยตรงนี้ต้องรู้ให้ดีก่อนนะครับแต่ถ้าคุณซื้อของขึ้นห้างเนี่ยสามารถติดตั้งได้เกือบ 90% เลยผมแนะนำว่าซื้อขึ้นห้างจบกว่าเคลมได้มีประกันด้วยนะครับง่ายกว่านะครับและฟังก์ชันต่อมานะครับฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยเป็นที่เตรียมอาหารนะครับที่เตรียมอาหารเนี่ย เอาตรงๆเลยนะมุมเนี้ยทั้งมุมเลยนะครับเป็นที่เตรียมอาหารได้หมดเลยตรงนี้เรามีปลั๊กไฟให้ซึ่งปลั๊กไฟตรงนี้เนี่ยเราสามารถวางพวกหม้อหุงข้าวนะครับเครื่องปั่นต่างๆวางไว้ได้หมดเลยหรือเครื่องชงกาแฟก็วางได้นะครับตรงนี้เป็นตู้ใส่ไมโครเวฟนะครับซึ่งสามารถเอาปลั๊กไฟนะครับเสียบลงมาช่องนี้ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบปลั๊กไฟ นะครับช่องนี้ก็ใส่ไมโครเวฟได้แบบเต็มๆเลยนะครับปลั๊กไฟก็เอามาเสียบกับตรงนี้ได้นะครับถ้ามันไปไม่พอก็คุณก็เพิ่มปลั๊กอีกหนึ่งจุดตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับจุดหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็สามารถเพิ่มได้เหมือนกันนะครับแต่ในแพ็กเกจเนี่ยเรามีแถมให้อยู่แล้ว1จุดก็คือตรงนี้นะครับขออีกนิดนึงนะครับที่เตรียมอาหารตรงนี้เนี่ยผมบอกให้เลยว่าสามารถวางครกหินครกอะไรก็ได้ตำแรงๆได้เลยนะครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่อยากให้เสียงดังมากเอาผ้ามาลองก่อนนะครับพวก top พวกนี้เนี่ยเราใช้กระเบื้องพอร์ตเลนนะครับซึ่งกระเบื้องพวกนี้เนี่ยจะทนต่อแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีแต่ว่าถามว่าถ้าเป็นหินแล้วก็มันกระดงกระแทกแล้วมันเป็นรอยไหมมันอาจจะเป็นรอยได้นะผมแนะนำให้เอาผ้ารองก่อนนะครับแล้วก็ต่อมามุมนี้นะครับนี่เลยเป็นส่วนของเตาแก๊สแล้วก็ฮูดูดควันนะครับเตาแก๊สฮูดูดควันเซตนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่าคุณลูกค้าเนี่ยซื้อมาเราติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเริ่มตั้งแต่เตาแก๊สก่อนอันนี้ของ Electrolux นะครับซึ่งจะเป็นแบบฝังเข้าไปในเคาน์เตอร์นะตรงนี้เป็นกระจก tempered glass นะครับ เป็นกระจก tempered glass นะครับแล้วก็สามารถหุงข้าวหุงอะไรพวกนี้ได้หมดเลยประกอบอาหารนะครับแล้วก็ hood ดูดควันเนี่ยก็เปิดพัดลม นะครับนี่ติดแล้ว hood ดูดควันเนี่ยก็จะดูดเสร็จแล้วก็ท่ออากาศเนี่ยก็จะซ่อนอยู่ใต้ฝ้าแล้วก็เป่าออกที่โซนซักล้างด้านนอกนะครับขออนุญาตปิดก่อนเสียงดังตรงนี้ก็ง่ายๆนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้คุณผู้ชมเมื่อเปิดประตูออกมานะครับด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ ที่วางเตาแก๊สนะครับที่วางถังแก๊สพูดผิดเราจะวางถังแก๊สเนี่ยก็สามารถวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับปัจจุบันนะฮะเราสามารถ วางถังแก๊สไว้ตรงนี้ได้แล้วนะเพราะว่ามันจะมีตัว safety นะครับเวลาไปซื้อถังแก๊สมาเนี่ยเขาจะให้ติดตั้งตัว safety ด้วยจะไม่เป็นอันตรายนะครับโอเคทีนี้ฟังก์ชันตรงนี้นะครับเป็นลิ้นชักคุณผู้ชมลิ้นชักตรงนี้เอาไว้เก็บพวกช้อนส้อมพวกมีดพวกต่างๆนะครับสามารถเก็บพวกเครื่องปรุงเครื่องอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับโอเคคร่าวๆประมาณนี้นะมีทั้งหมด3ช่องนะครับขึ้นมาด้านบนหน่อย ด้านบนตรงนี้เป็นตู้แขวนนะครับตู้แขวนต่างๆเนี่ยก็สามารถใส่ของใส่อะไรที่จำเป็นได้แต่ในการติดตั้งตู้แขวนเนี่ยผมแนะนำแบบนี้นะครับคุณติดตั้งเนี่ยคุณควรเริ่มตั้งแต่ขอบเคาน์เตอร์ด้านนอกสมมติว่าขอบเคาน์เตอร์ด้านนอกตรงนี้ใช่ไหมคุณก็สตาร์ทเท่ากันเลยขนานกันเลยขนานกันลงมาเลยแล้วคุณก็ไปเก็บเศษข้างในถ้าคุณมาเก็บเศษตรงนี้มันจะไม่สวยอย่างตรงนี้เนี่ยนะครับมันพอดีเป๊ะเลยนะฟิตเปี้ยเลยตู้ใบนี้ก็ชนผนังพอดีเป๊ะเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันคือเซตของเขาเลยซึ่งมันจะลงตัวมากๆแต่ถ้าคุณใช้ยี่ห้ออื่นใช้รุ่นอื่นนะครับคุณก็เริ่มตั้งแต่ตรงนู้นแล้วก็อาจจะมาเก็บช่องไฟข้างในอาจจะมีเหลือช่องนิดๆหน่อยๆนะครับมาดูใกล้ๆครับอย่างตรงนี้เนี่ยเขาเอาตู้เนี่ยติดผนังเลยนะครับชนไปเลยเต็มไปเลยนะครับประมาณนี้เลย นะ ตู้พวกนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่าฟังก์ชันการใช้งานมันก็มีลูกเล่นเยอะนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยช่องไมโครเวฟช่องบนสุดก็จะเป็นช่องเปล่าตรงเนี้ยเราไม่เป็นตู้นะมันเป็นช่องว่างเปล่าๆก็สามารถมี space ในการวางของได้อีกนะครับคร่าวๆประมาณนี้มีจุดนี้จุดหนึ่งคุณผู้ชมในส่วนของตรงนี้เป็นที่คว่ำจานนะครับเวลาคุณล้างจานเสร็จเนี่ยคุณเอาจานคว่ำนะครับน้ำมันก็สะเด็ดลงซิงค์ล้างจานพอดีเป๊ะนะครับคุณก็ไม่ต้องเช็ดเลยหรือไม่ว่าคุณจะแขวนพวกตะหลิวแขวน ทัพพีตรงนี้ก็แขวนได้หมดเลย แขวนกระทะได้หมดเลยนะครับเนี่ยฟังก์ชันประมาณนี้นะฮะผมว่าเหมาะกับการอยู่ทาวน์โฮมแล้วนะครับเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยไม่ต้องเอาใหญ่จนเกินไปนะครับแล้วก็มันก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะดูได้เลยนะฮะผมว่ากำลังเหมาะกำลังพอดีมากๆเลยนะครับคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวถ้ายังไงสงสัยตรงไหนลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วก็หวังว่าจะได้ไอเดียไปทำบ้านสวยๆไปทำเคาน์เตอร์ครัวสวยๆที่บ้านคุณนะครับกระเบื้องทั้งหมดนะครับเราซื้อจาก Home Pro นะครับเราให้ลูกค้าก็คือกล่องหนึ่งไม่เกิน200 บาทถ้าพวกนี้นะครับไม่เกินหมดเลยก็คุณก็อยู่ในราคาแพ็กเกจเลยนะครับแต่ถ้าคุณอยากปูกระเบื้องที่มันราคาสูงขึ้นหน่อยสมมุติว่ากล่องละ210 บาทนะครับอย่างผนังเนี่ยเราใช้ประมาณ20 กล่องก็เพิ่มกล่องละ10 บาท10คูณ20เท่ากับเพิ่มแค่200 บาทเองไม่ได้เยอะแยะอะไรส่วนแพ็กเกจห้องครัวหลังนี้นะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกให้เลยว่าอยู่ที่ 259,000 บาทนะก็คือรวมทุกอย่างแล้วรวมตั้งแต่เสาเข็มเลยนะครับเสาเข็มก็จะเป็นหกเหลี่ยม3เมตร18 ต้นนะแต่ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นไมโครไพล์ก็เราก็จะ refund ค่าเสาเข็มหกเหลี่ยมให้แล้วก็อัปเกรดเป็นไมโครไพล์เขาเพิ่มเงินนิดหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนหน้าบานต่างๆเนี่ยเราจะให้เป็นสีขาวแต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนเป็นสีโอ๊กอะไรพวกนี้เราก็สามารถ refund เงินคืนแล้วคุณก็ไปซื้อมาเองได้เช่นเดียวกันนะครับฟังก์ชันง่ายๆประมาณนี้จ่ายครบก็จบในที่เดียวแล้วก็ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องช่างทิ้งงานด้วยนะครับฝากไว้นะครับสำหรับห้องครัวห้องนี้นะครับถ้ายังไงก็ add ไลน์ที่ด้านล่างได้เลยหรือโทรมาที่เบอร์ 088-1044-888 นะครับสำหรับนี้ต้องขอตัวไปก่อนร้อนมากๆเลยครับสวัสดีครับ